สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
เฟอร์รี่ fern
<laughs> สุดท้ายมันก็จะยึดช่องเราแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะพี่ fern
ให้ความรู้เกี่ยวกับเด็ก64นะ ว่าเราเพราะว่าระบบ TCAS เนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้ว
ก็จะมีการทำประชาพิจารณ์เว้ยของเด็ก 64
คือประชาพิจารณ์คืออะไร
มันคือการแบบสอบถาม
อ่า
แบบสอบถามของเด็ก64แต่ว่ามันหมดเขตไปแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ได้มีการประกาศร่างมาคร่าวๆว่ามันคือแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ อะไรแบบนี้
อื ม
ก็จะมีหลายอย่างที่เปลี่ยน
ใช่
เดี๋ยวพี่จะแบ่ง part ให้นะคะ ก็คือรอบกับการสอบ มา
ใช่
เริ่มที่รอบค่ะ
อ่ะรอบก่อน แรกมันจะเป็นรอบ portfolio เหมือนเดิม รอบที่สองมันจะเป็นรอบโควต้าเหมือนเดิม ส่วนรอบสามกับรอบสี่มันจะเปลี่ยน มันเปลี่ยนเป็นชื่อรอบว่า Combine Admission
อืม
ก็คือเอาอะไรนะ Admission 1 กับ Admission 2 มารวมกัน
อืม
กลายให้มันเหลือแค่รอบเดียว แล้วรอบที่สี่มันก็เป็นรอบรับตรงอิสระ
อือฮึ
ไอ้ส่วนรอบไอ้ Combine Admission เนี่ย มันจะประกาศผลสองครั้ง ครั้งแรกมันจะประกาศว่าใครเป็นตัวจริง ใครเป็นตัวสำรอง ตัวจริงก็คือคนที่คะแนนถึงแล้วติด ตัวสำรองก็คือ ก็รอให้ตัวจริงอ่ะ ก็คือถ้าตัวจริงอ่ะเขาสละสิทธิ์ใช่ปะตัวสำรองก็จะได้ อืม
อืม ก็คือประกาศสองรอบ
ใช่ประกาศสองรอบ
ใช่ มันคล้ายๆนะ มันคล้ายกับว่ามันมีห้ารอบ แต่ว่ามันไม่ใช่
ใช่ มันเหมือนย่นระยะเวลาไม่ต้องไปสมัครใหม่
อืม
ไม่ต้องประกาศผลแบบยืดเวลาระยะเวลานาน
อืม อืม อืม
เขาย่นระยะเวลาลงมา
อืม รอบสุดท้ายกันบ้าง
รอบสุดท้ายก็เหมือนเดิมก็คือ สมัครกับมหาลัยแต่บางมหาลัยเนี่ยเขาก็จะแบบเปิดรอบ5/2
อืม
5/3อะไรประมาณนี้
อืมเป็นอิสระ
ก็ติด
ก็แล้วแต่มหาลัยไม่จำกัด
ก็คือ เขาจะรับเท่าไหร่เออไม่จำกัด
สอบ TGAT เขาบอกว่าเป็นทางเลือกเพิ่มเติมนะคะ ที่เขาได้แบบออกมาแบบเป็นเหมือนการร่างคร่าวๆนะคะ ก็คือมันเป็นการสอบวัดสมรรถนะทั่วไป มันจะมีอยู่ 3 ส่วนก็คือ English Communication ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ต่อไปเป็น Critical and Logical Thinking มันเป็นการคิดแบบเหมือนจริยธรรมอะ
อืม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 
ถ้าเป็นแบบของแพทย์นะ
กสพท
เออใช่ แต่มันไม่เกี่ยวกันหรอก <laughs> เออ
อืม
อย่างที่สามก็คือ Future Workforce Competency ก็คือ
ศึกษา
การงานในอนาคตอะไรแบบนี้ว่าเรามีความถนัดแบบไหน
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันพิเศษมาก 1 มันสอบบนเครื่องคอมพิวเตอร์ 2 ม.4
อืม
ม.5 ก็สอบได้ ไม่จำกัด
เจ๋ง
แล้วก็การระยะเวลาการสอบอ่ะ1 ปีสอบได้3 ครั้ง
อืมแล้วมสี่มห้าที่สอบไปเนี่ยยื่นได้ไหมยื่นมหาลัยได้ไหม
อันนี้รอ TCAS ประกาศอีกทีหนึ่ง ก็ต่อมาคือการปรับเกณฑ์ Admission 2 ของสาขาวิชาสัตวแพทยศาสตร์
ที่จริงมันจะมีแค่ GAT กับ PAT 2แต่ว่าเขาปรับเปลี่ยนใหม่เป็น GAT PAT 1 PAT 2
รายวิชาสอบวัดความรู้นะคะ ก็จะมี O-NET กับ 9 วิชาสามัญ ซึ่ง O-NET เนี่ยเขาบอกว่าเป็น Basic Knowledge Level เป็นเลเวลพื้นฐานที่แบบม.6 ทุกคนจะต้องสอบอะไรแบบนี้ แต่ว่าในส่วนของ
อืม
9 วิชาสามัญเขาบอกว่าเป็น Advanced Knowledge Level ก็คือใช่เป็นการสอบขั้นสูง
โอ้ขั้นสูง
เพราะฉะนั้นอ่ะ
อู้
ความยากมันยากกว่า
มันยาก
มันยากกว่าอยู่แล้ว
สุดยอด
แล้วมันก็
มอบมงให้เลย
ใช่ แล้วคือดูวิชานะ มันจะเป็นคณิตศาสตร์ประยุกต์
อืม
วิทยาศาสตร์ประยุกต์
แค่พื้นฐานก็อันนั้นแล้วนะอันนี้มีประยุกต์ที่มันแบบ
ใช่ อันนี้ประยุกต์นะคะทุกคน
อือหือ
แล้วก็ฟิสิกส์เคมีชีวะ ภาษาไทยสังคม แล้วก็ภาษาต่างประเทศ
โอ้โห
ต่อไปเป็นความถนัดค่ะ เขาเรียกว่า TGAT Thai General Aptitude Test อันนี้เหมือนเดิมไหม
อืม
น่าจะเหมือนเดิม ก็อันนั้นไงก็3อย่าง เดี๋ยวพี่ insert ให้นะคะว่ามีอะไรบ้าง
อืม แต่อันเดิมมีแค่สอง
ใช่ มันจะมีอยู่3 อย่าง
อันใหม่จะมีสาม
ต่อไปเป็นความถนัดทางวิชาชีพค่ะพี่เฟิร์น
อืมอันนี้เพิ่มเข้ามา
TPAT มีอะไรบ้างคะพี่เฟิร์น
ความถนัดทางวิศวกรรม
อืม
แล้วก็ความถนัดทางสถาปัตย์
อืม
ความเอ่อไอศิลปศาสตร์
อ่า
ครุศาสตร์แล้วก็การแพทย์ค่ะ
และ ใช่ความถนัดทางการแพทย์ มันมาอยู่ใน PAT แล้วนะคะ
อืม
ก็คือเป็น PAT ทางการแพทย์ PAT ความถนัดทางการแพทย์
อืมอย่างนี้ก็ไม่ต้องสอบ PAT 1 PAT 2อย่างนี้
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะยุบมั้งเพราะว่า
อืม
PAT มีแค่นี้
ก็ดีนะไม่ต้องเสียเงินเยอะก็ดี
มี แต่ว่า ราคาของข้อสอบของการสมัครอะยังไม่รู้ อันนี้ก็ต้องติดตามข่าวสารจากทปอนะคะ
อืม อืม
ถามว่ามันแตกต่างไหมกับ 63 เอาออกก็คือเอา PAT วิทย์กับ PAT คณิตออกใช่ป่ะแล้วก็เอากสพทมาเข้าเป็น
ใช่
PAT หนึ่ง
ใช่
แล้วก็เข้าวิชาสามัญ
ไม่
เอาอะไรมาเข้าบ้าง
แพทย์ภาษา
อาที่ ภาษาน่าจะปกติ
เอ้ยภาษาก็มีอยู่แล้วแต่
<laughs> สองตัวที่แปลกๆอ่ะคณิตศาสตร์ประยุกต์กับวิทยาศาสตร์ประยุกต์
ยุคกับวิทยาศาสตร์ประยุกต์
ก็คือปีเรามันจะเป็นวิทยาศาสตร์
หนึ่งสอง
ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ทั่วไปแล้วก็ฟิสิกส์เคมีชีวะ
ทั่วไป กับวิทยาศาสตร์หนึ่ง
แล้วก็คณิตศาสตร์1คณิตศาสตร์2อันนี้ไม่มีนะจ๊ะคณิตศาสตร์1คณิตศาสตร์2
อ่า อืมเป็นประยุกต์ไปเลย
ใช่
Advanced ไปอีก
ใช่ โอ้โห
ก็ให้น้องๆเตรียมตัวกับระบบใหม่การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆทุกการเปลี่ยนแปลงมันจะมีปัญหามาอยู่แล้ว
โห ใช่ ตั้งแต่เทอม2มาเข้าเว็บเลยทุกวันอ่ะ
อืม
เขาจะประกาศ
เข้าทุกวัน
แล้วก็ Facebook อะไรเงี้ย ติดตามหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
เด็กดีสอบติดไปด้วยกันอะไรแบบนี้
ใช่ใช่เด็กดี
แล้วก็อย่าลืมติดตามนั้นด้วยนะ ดีมากเลย YouTube ช่อง ALLOLY อ่ะ LL อ่ะมัน
เฟอร์รี่ fern หรอก
อ๋อ <laughs> เปิดช่องหรือยังถามจริง
ยัง
ยังนะคะ อนาคตไหมล่ะ
<laughs> ไม่เปิดหรอกจะมายึดช่องนี้
อ้าว คือจะมายึดช่อง มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจ
สนุก
ยอดฟอลเยอะใช่ไหม ยังไม่ถึง50คน
นอกเรื่องแล้ว <laughs> นอกเรื่องแล้ว
ปิดคลิปไหม ปิดคลิปเถอะ
เอ้ยแต่มีอะไรจะบอกน้องเปล่าแบบ
มีอะไรจะบอกน้องไหม
อะไรที่แบบ
อยากจะบอกว่าสู้ๆค่ะไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอก
โอ้
พี่ก็เกือบจะไม่มีที่เรียนเหมือนกันนะ
ทุกการคาดหวังอ่ะมันก็จะมีผิดหวังบ้างแต่ก็ให้น้องสู้ๆไปต่อเนาะ
อืม
คือแบบอ่ะไม่ได้รอบหนึ่งก็รอบสองรอบสองไม่ได้ก็รอบสาม
อืม
รอบสี่ไม่ได้ก็รอบห้ารอบห้าไม่ได้ก็เครียดแล้วนะมีอะไรบอกแล้วเหรอ
อืม ไม่มีพูดไม่เก่ง
แค่อย่าลืมเข้าเว็บของพวกสมัครต่างๆดูดีๆว่าต้องสมัครสอบวันไหนจ่ายเงินวันไหน
อืม อืม อืม
ต้องเตรียมอะไรบ้างกฎระเบียบในห้องสอบเป็นยังไง
อืม
ห้ามอะไรบ้าง
โอเค
เพื่อที่ได้สอบอย่างไม่มีปัญหาอะไร
อืม